แผ่นดินธรรมนำใจไม่ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ แผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็น เพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม ยิ้มเถอะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตรึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มไปเถอะยิ้มสู้หมู่ภัยมาร ยิ้มนานๆเดี๋ยวจะพาไปสวนปรุง ขอถวายความเคารพนบน้อม แด่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจุตนจุองค์องค์ด้วยความเคารพนบน้อม ขอความสุขความสวัสดี ความเป็นมงคล อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุขมีบ่ามีแหง หิมากาขึ้น จงมาได้ปรากฏบังเกิดขึ้นกับศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง นักศีลนักบุญ ผู้ที่ติดตามรายการธรรมะ รับรุ่งอรุณ ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยการนำของท่านหลวงพ่อพระครูโสพลปริยัติ วันนี้ อาตมาภาพ ท่าน พระครูพิพัฒน์ปริยัตยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งขี้เสือตำบลชมพูอำเภอสารปี จังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์ 0942626529 0942626529 ได้นำรายการธรรมะ มาพบปะ กับบรรดาตั้งต่างหลายที่ได้รับฟังการถ่ายทอดสด ธรรมะเป็นทีม โดยการส่งเสริมของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ในการเผยแพร่ธรรมในระบบของยุคใหม่ เปิ้นฮ้องว่า Innovation New หรือว่าในการใช้นวัตกรรมสมัยใหม่ ที่มันเป็นไปในตามของกระแสของสังคม ในส่วนของคณะสงฆ์นั้น เราจะหันว่า คณะสงฆ์แต่ละตน ท่านก็บ่ได้อยู่นิ่งเฉย ได้พยายามที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงของคนรุ่นใหม่ ถึงวันนี้ จะว่าไปแล้วไผที่บอกว่าพระสงฆ์สบายเนี่ยบัดใจเนอะ เช้าเอนเพนนอนกลางวันพักผ่อนเย็นดูโทรทัศน์ค่ำจำวัดดึกซัดมาม่า ที่เป็นกำสโลแกนแบบเดิมๆนั่นนะ บัดใจนะ บัดเดี๋ยวนี้พระสงฆ์ต้องเป็นผู้ ทรงความรู้ มี คู่คุณธรรม และ เป็นผู้นำของชุมชน เป็นคนของสาธารณะ และ รู้จักลดละ กิเลส และเพิ่มเหตุแห่งคุณงามความดี จึงจะเป็น ศักดิ์เป็นสีของศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง นะความเปลี่ยนแปลงของพระสงฆ์บัดเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าพระสงฆ์นี้ ส่วนมากก็จะจบปริญญาตรีโทเอก เวลาเราได้ฟังชื่อเปิ้น ท่านพระครู เปิ้นด็อกเตอร์นะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครู โสพลปริยัติด็อกเตอร์ เปิ้นจะมีคำว่าด็อกเตอร์ต่อท้าย แสดงว่าพระรูปนี้ไม่ใช่ธรรมดาจบด็อกเตอร์มา ดีกรี <coughs> ภาษาอังกฤษแน่นเฟียด ฟุตฟิตโฟไฟ นะ เรียกว่าใช้งานให้ถูกกับคนใช้คนให้ถูกกับงาน อย่างท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติเนี่ย ท่านใช้ คนให้ถูกกับงาน ท่านจะเลือกเฟ้น ท่านจะมองดู พระรูปไหนในวัดไหนตำบลไหนอำเภอไหนเก่ง มีความรู้ความสามารถท่านก็ดึงมาเป็นในทีมงานของธรรมะเป็นทีม เราอย่าไปทำเอง เราอย่าไปเดินคนเดียว พระพุทธองค์หลังจากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ได้กล่าวว่าอะไร จรถาภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเที่ยวไปประกาศพรหมจรรย์ เพื่อแสดงธรรมนะ เพื่ออนุเคราะห์แก่ชนหมู่มาก อย่าไปสองรูป ต้องไปรูปเดียว และเป็นการที่ใจเชิงในยุทธศาสตร์ของพระองค์ได้วางแผนได้เนียบเนียนมากเลย อาตมาภาพเพิ่งจะไปอินเดียมาเมื่อวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 เดือนธันวาเนี่ย อาตมาภาพก็ได้ไปหัน ได้ไปเรียนรู้ ได้ไป ศึกษา อีกหลายแนวทางกรณีและสิ่งที่เราได้หันคือ ความเหน็ดเหนื่อยของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ทรงกระทำมา เราเพียงแค่ทำแค่นี้น้อยนิด เนี่ย ขณะที่เราเผยแพร่ธรรมในขณะเวลาเนี่ยฮันก็ เรานั่งอยู่ตรงในห้องแบบสบายสบาย อากาศก็อบอุ่น แต่พระองค์ไม่ได้เป็นแบบนั้นพระองค์ต้องอยู่กลางป่าเขาลำเนาไพรไกล และนึกถึงสภาพของอินเดียณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวากุมภามกราเนี่ย จะหนาวขนาดไหน พระองค์มีผ้าเพียงแค่3 ผืน ภิกษุสงฆ์มีผ้าเพียงแค่3 ผืน เราไปอินเดียเมื่อวันที่6เนี่ยเรายังใส่เสื้อกันหนาวเลย เรายังหนาว อุณหภูมิถึง8ถึง7ถึง10แต่ในสมัยพระพุทธองค์น่ะลองคิดดูสิ จะเหลืออุณหภูมิสักเท่าไหร่ และพระองค์ได้ต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้มาไม่เคยเลยที่จะตรัสในพระสูตรสักสูตรหนึ่งบอกว่าพระองค์ทรงท้อแท้เหนื่อยมากหนาวมากไม่มีเลย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นการทำงานนี้คือเราต้องทำด้วยความสนุก และก็ใช้งาน ใช้คนให้ถูกต้อง พระสงฆ์แต่ละตนที่ได้ออกมาเนี่ยถือว่า เป็นนาถะเป็นสรณะ เป็นโลกวิทูของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่จะรองรับเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง จากการคัดกรองเรียกว่า main topic หรือว่า main idea หรือว่า main สาระ ที่พระสงฆ์ก็ได้หยิบยื่นให้บรรดาท่านทั้งหลายนั้น อย่างในช่วงเนี้ยเป๋นก๋านช่วงตี้จะส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ วันนี้วันตี้ 24 เดือนธันวา แรม 9 ค่ำเดือน 3 จากนี้นับไปแหมประมาณวันตี้ 24 25 26 27 28 29 30 31 เหลือแหม 8 วัน เหลือแหม 8 วันนี้ก็จะสิ้นอวสานปี๋ 67 เราก็จะได้ความแก่ เราก็จะได้ความชราภาพ บางคนอาจจะปี๋ 67 ผ่านไปพร้อมกับความตรอมตรมระทมทุกข์ และบางคนอาจจะผ่านไปด้วยความเสียใจผิดหวัง หรือบางคนอาจจะผ่านไปด้วยความดีใจ ประสบความสำเร็จด้านก๋านฮ่ำเฮียนศึกษา บางคนอาจจะสำเร็จในด้านก๋านงานธุรกิจดีมากๆ เลย แต่บางครอบครัวต้องเลิกกั๋นไป ต้องร้างกั๋นไป ลูกเต้าเหล่าหลานก็ต้องพลัดพรากต๋ายจากไป ผัวต๋าย เมียต๋าย ป้อต๋าย แม่ต๋าย เลิกกับเมีย เลิกกับผัว เลิกกับกิ๊ก เลิกกับจู๊ มีเรื่องฟ้องร้องขึ้นคดีความ รถชน อุบัติเหตุ เพศภัย ดังนั้นถ้าเรามาแยกสองประเด็น คือหนึ่ง ประเด็นในด้านดีและด้านร้าย 67 ที่ผ่านมา ทุกคนก็จะให้คำตอบคืออาจจะเป็น answer ทุกคนอาจจะมีคำถาม question ด้วยตัวเอง และอาจจะมีคำตอบเอง และอาจจะมี choice ให้เลือก แต่บางคนอาจจะไม่มี choice เพราะคำถามบางคำถามนั้นเขาไม่ต้องการ choice เขาต้องการอัตนัย อย่างอาตมาภาพถามว่าปี๋ 67 เนี่ย สิ่งที่อาตมาภาพได้คือหยังพ่อง นึ่งคือหยัง ประสบความสำเร็จในด้านก๋านฮ่ำเฮียน ต๋อนนี้เฮียนมาละสามเทอม เข้าเทอมตี้สี่แล้ว ปี๋ 67 ท่านได้หยังพ่อง ได้ไปต่างประเทศคือประเทศอินเดีย ได้กอบโกยเอาความรู้ซึ่งมันเป๋นสิ่งตี้ตีเป๋นมูลค่าบ่ได้ ปี๋ 67 ท่านได้หยังพ่อง ได้กระทำในสิ่งก๋านพัฒนาวัดวาอาราม บางคนอาจจะได้ในสิ่งที่ตนเองได้ แต่ปี67บางคนอาจจะติดเหล้าบางคนอาจจะโอ้ยชีวิตย่ำแย่มากเลยมีเรื่องฟ้องร้องมีคดีความขึ้นโรงพักลงศาลขึ้นศาลโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก แล้วแต่กรณีของคน ถ้าเรามองในแง่ของความเป็นจริงในรูปแบบแผนของชีวิตกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกไปเป็นย่อมเป็นไปตามกรรม นั้นในปี68ที่จะถึงเนี่ยเราจะทำอย่างไร ปี68เราก็จะต้องมีการ planning ในการที่เรียกว่าวางแผนชีวิตของตัวเองเปิ้นว่า life planning คนเราเนี่ยถ้าหากว่าทำมาอย่างบ่มีแผนบ่มีแบบ วางแผนคิดการไกลในวันข้างหน้าเนี่ยลำบาก อย่างอาตมาภาพเนี่ยก็คือวางแผนแล้วว่าปีนี้จะทำกฐินปลดหนี้ 1,000 กอง ในวันที่ 25 ตุลาคม 2568 ทำไมเราต้องปลดหนี้เพราะว่าเรามีหนี้สินเยอะอยู่ซื้อตี้ไว้กับวัด <laughs> ซื้อตี้ไม่ใช่ว่าไปเล่นหวยนะไม่ใช่ว่าเอาเงินไปเล่นหวยนะซื้อตี้ไว้กับวัด และยังเป็นหนี้เพราะว่าเจ้าของที่เขาก็อยากได้เงิน อาตมาภาพก็เลยวางแผนว่าปีนี้จะทำกฐินปลดหนี้ กองละ500ก็ได้พันก็ได้ หรือมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ได้ เราไม่มีการบังคับ ถ้าได้ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วเราก็จะสบายใจ ถ้าเราบอกวางแผนอย่างนี้ปุ๊บปั๊บจะมาทำเนี่ยมันจะไปได้หยัง เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันลำบาก เปิ้นฮ้องว่า difficult economy difficult คือ DR business นั้นเราต้องวางแผน เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องรู้วิเคราะห์สถานการณ์ไปตัวเอง ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนปัจจุบันนี้ นะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับอดีต อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาซองไปฮื้อมาเราบอกบุญเนอโอ้ยสถานจะโยมโยมพ่อโยมแม่สาธุอีแม่ขอหอมไปตัวเนออีแม่ขอร่วมทำบุญไปตัวเนอ เอาซองเมี่ยมกออีแม่ไปแจกฮื้ออีแม่ไปช่วยฮื้อ เมื่ออดีต แต่ณปัจจุบันเนี่ยปอกับตุ ซองเดียวกับปอกะใส่ด้วยกันเนี่ยถึงครอบครัวเนี่ย มันไม่มีสตังค์ นี่ โอ้มามล่าตุ เดี๋ยววัดเหนือวัดใต้วัดอย่างมา คือบางครั้งเนี่ยมันก็ ตุเจ้าบ้านพูดว่าใด ผีค่ำบนคนค่ำ ตั้งลุ่มตุเจ้าค่ำตั้งกลางเนี่ยนะ มันจะเป๋นภาพตี้ไม่ค่อยงดงาม แต่ตี้อาตมาภาพทึ่งอยู่อย่างนึ่งคือไปอินเดียนะ ไม่ว่าจะเป๋นตี้เมืองสาวัตถี เมืองกุสินารา เชตวันมหาวิหาร พุทธคายา สิ่งตี้เราได้หันของคนของเปิ้น ประเทศเปิ้นนะคือหยัง คือบ่มีก๋านตั้งตู้บริจาครับเงิน นี่แหละ นี่แหละคือว่าทำไม ถ้าเป๋นบ้านเฮาเมืองเฮาประเทศไทยเฮานี่ โป๊ดโธ่ อาตมาภาพตึงว่าเนอะ ติ๊ดไหนนี่แกะตี้ไหนนี่มันตึง ธนาคารจ๋นปอขี้คร้านนับกั๋นแล้วกั๋นเต๊อะ ถ้าเป๋นบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยนะเนาะ แต่ไปอินเดียเขาบ่หันเลยนะ สถานที่ตรัสรู้ของพุทธเจ้า พุทธคายา บ่มีตู้บ่จ่อมบริจาคเลย บ่มีเลย อย่าป้ายอย่ามาเชิญชวนร่วมทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ บ่มีเลย ถ้าเราไปก็จะเห็นแต่วัดไทยเต้าอั้น ตี้เฮาจะต้องบริจาคทำบุญ เนี่ยคือก็เป๋นสิ่งอย่างนึ่ง ทำให้เรามาครุ่นคิดว่า เอ๊ะ แหล่งเกิดพระพุทธศาสนา นั่นคือเป๋นแหล่งเกิดตี้ดีแต๊ๆ นะ และเปิ้นบริหารจัดก๋านได้งดงาม เป๋นบ้านเฮานี่อาตมาภาพตึงว่านะ ซ้ายก็ตู้ ขวาก็ตู้ หน้าก็ตู้ หลังก็ตู้แน่นอนนะ จ๋นป้อหมูจะจ่อมอย่างละ ก๋องทุนอาสงอาพาธ ก๋องทุนน้ำปานะ ก๋องทุนเฮียนบาลีนักธรรม ก๋องทุนภิกษุสงฆ์สามเณร ก๋องทุนก๋านศึกษา เดี๋ยววัดนั้นมา เดี๋ยววัดนี้มา โอ้โห ญาติโยมตังหลาย ดังนั้นสิ่งที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย ค่อยสร้างพื้นฐานของชีวิตให้เรามีความสุข ปีใหม่นี้ก็ขอให้เรายิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเรามีรอยยิ้ม เราอยู่กับรอยยิ้ม เราอยู่กับปัจจุบันได้ด้วยความสดชื่น สภาพแวดล้อมรอบข้างเราก็จะดีไปตวยนะ ยิ้มวันละนิดจิตเบิกบาน ถ้ายิ้มตลอดกาลระวังเป็นผีบ้าสนปรง ต้องยิ้มดูขอบเขตนะ แล้วก็สิ่งที่ประการสำคัญคือทำงานในสิ่งที่เราชอบ ประกอบในสิ่งที่เราอยากทำ เป็นผู้นำในสิ่งที่เราอยากเป็น แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดอย่างญาติโยมทั้งหลาย อย่าไปเครียดมากเกินไป อย่าไปแบกรับปัญหาเกินไป อย่างบางคนตอนเช้าเนี่ย บางคนก็ตื่นขึ้นมาแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ตื่นเลย บางคนก็ต้องไปทำงานขยันขันแข็งกันแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ไป รอมันสายหน้อยก็หนาวอยู่ หิงไฟอยู่นะ มีสัตว์สามตั๋ว มีตั๊กแตน ตะขาบ แล้วก็หอยทาก วันนึ่งสัตว์สามตั๋วได้ดื่มสังสรรค์กั๋น ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ แล้วก็ดื่มกั๋นเพลิน ดื่มไปได้หลายชั่วโมง ปรากฏว่าเหล้าเสี้ยง เบียร์เสี้ยง สัตว์สามตั๋วนี้ก็เลยมาวางแผนกั๋นโดยการใช้ thinking คือความคิดว่าเราจะใช้ใครไปซื้อเหล้าเบียร์ดี จะได้ไว เพราะว่าตอนนี้เรากำลังติดลมอยู่ ต้องรีบดื่ม จะใจ๊หอยทากไป เอาหอยทากมานี่ก่อน เอาหอยทากเนี่ย ไปบ่ได้ เพราะว่าเป๋นสัตว์ตี้จ๊า ไปแล้วปะท้อ เต้ย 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 เต้ยไป กว่าจะเคลื่อนอิริยาบถยวรยาคาดไปนี่ เมื่อใดมันจะถึง บ่ได้ บ่ไป ตั๊กแตนจะไป แล้วก็กระโดดหั้น กระโดดนี่ กระโดดนี่ กระโดดหั้น เอา เดี๋ยวเหล้าจะแตก รีเจนซี่จะแตกหมดอากาศ บรั่นดีจะแตกหมดอากาศ บ่ไหว มันใจ๋มันจะเหมือนเฮาไปธรรมดา บ่ได้ เอ๊ะ แล้วทั้งสามตั๋วมาวิเคราะห์ว่าใครควรสมควรจะไปซื้อเหล้า เอาตะขาบดีกว่า เพราะว่าตะขาบนี่มันก็ยังแควนเนาะ เวลามันไปอย่างมันไปแบบงดงามไปเลยไปอย่างเนี้ย ปรากฏว่าตกลงกั๋นเรียบร้อยแล้ว ใจ๊ตะขาบในก๋านเดินทางไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ เวลาผ่านไป 2 ชั่วโมง ยังบ่มีใผปิ๊กมาเตื้อ ตะขาบยังบ่ปิ๊กมาเตื้อ ตั๊กแตนและหอยทากก็เลยลงไปดู ปรากฏว่าไปยื่อผ่อตี้บันไดนั้น ตะขาบยังไปไหนบ่ได้เตื้อ ยังใส่รองเท้ายังไม่ครบเท้าเลย ประมาณอยู่กี่เท้า พอดูตะรองเท้า ถ้าตี๋นตะขาบอะเนาะ เลยบ่ได้กิ๋นสักกำ เลยยกเลิกกั๋นไป อันเนี้ย ใจ๊คนให้ถูกกับงาน วันนี้อาตมาภาพท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัตยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งขี้เสือ ก็ได้เอารายการธรรมะในธรรมะเป็นทีมของคณะสงฆ์ หรือว่าธรรมะรับรุ่งอรุณของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เอามาหื้อท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกั๋นว่าชีวิตเราเนี่ยมันตราบใดมันยังบ่สิ้นลมหายใจ๋ ตราบใดที่มันยังมีความรู้สึกอินทรีย์ตังห้ายังมีความสัมผัสถูกต้อง มีความรู้สึกอยู่ เฮาก็ต้องดิ้นรนกั๋นต่อไป แล้วก็ทำหน้าที่ของเราหื้อดีที่สุด อัจเฉวะกิจจมาตัปปัง โก ชัญญา มรณัง สุเว หรือว่าการกระทำอย่างก็ตามนิสัมมะกรณังไสโย หรือว่าการกระทำอย่างก็แล้วแต่ญาติโยมทั้งหลายนะสุขาสังคสสามัคคี สุโขบุญญสะอุจโย สุภาษิตเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสุภาษิตที่เติมเต็มให้กำลังจิตกำลังใจของเราและได้หันคุณค่าของวันเวลาที่ผ่านมา ดังนั้นในการที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้อาตมาภาพก็ขอ ให้บรรดาท่านทั้งหลายนั้นจงได้ใช้ชีวิตให้อยู่ใน หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และดำเนินชีวิตของเราอยู่ด้วยความไม่ประมาทซึ่งเป็นมัชฌิมโอวาทของพระพุทธองค์ได้ประทานไว้ ว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เพราะว่าเรามีความแก่ความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนั้นร่างกายของเราที่ได้ไปเนี่ยคือญาติโยมทั้งหลายเราต้องมีความเปลี่ยนแปลงทั้งสรีระร่างสังขารทั้งความคิด ไอ้อย่างที่เราเคยโกรธเราก็ละไปเหีย อย่างที่เราเคยเสียก็ปล่อยปลงวางไปเสีย อย่างที่เรามันทำให้เราคุ้นคิดหนักลำบากใจบ่ม่วนคิดบ่ม่วนใจ เผามันไปฆ่ามันไปทำลายมันไปพร้อมกับปีเก่า และปีใหม่ที่จะคราบคลืนคลืนเข้ามาเนี่ย ปี68เนี่ย ตั้งสติใหม่ และ ใจอุดมการณ์สิ่งอย่างที่เรามองดูว่าที่ผ่านมาไอ้อย่างคือความผิดพลาด ไอ้อย่างคือบทเรียน ไอ้อย่างคือสิ่งที่มันเป็นความล้มเหลวไอ้อย่างทำให้เราต้อง เกิดความชอกช้ำอย่างเราก็เอาตัวนั้นมาเป็น กระจกเป็นแบบอย่าง แล้วต่อไปก็พัฒนาตัวเราให้มันดีขึ้น จากเราว่าปีที่67ถ้าดื่มมากเกินไปก็พยายามลดไป เบาบางลงไป ปี67เราเคยด่าลูกด่าเมียด่าผัวด่าคนนั้นคนนี้ก็ ปี68ก็นิ่งขึ้นหยุดนิ่งขึ้น ปี68ปี67เราเคย มีคนทะเลาะเบาะแว้งเรามีศัตรูกับเรา ปี68มาเราก็พยายามจะไปสร้างกรรมสร้างเวรไปทะเลาะเบาะแว้งกับไผ นิ่งขึ้น ปี67ที่ผ่านมา เราใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองไปเป็นหนี้เป็นสินมากเกินไปกา ปี68เราก็ค่อยประยัดประยา ด้วยการดำเนินชีวิตของเราเอาละวันนี้ขออำนวยอวยพรท่านหลายจงพบปะแต่ความสุขความเจริญกันที่ผู้ทุกคนเด้ออายุวันโนสุขังปะรัง